บ่าวตัดผม กับสาวเสริมสวยตกงานโรคระบาดลุกลามเพื่อรัฐบาลเหตุอย่างอยู่นอ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวร้านตัดผมแล้วก็ร้านเสริมสวยนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ การใช้ปัตตาเลี่ยนนะครับบางคนไปลับคมปัตตาเลี่ยนนะครับไม่เคยเห็นว่าเขาลับแบบไหนนะครับนี่คือเครื่อง AS Sharpen นะครับนี่คือเครื่อง AS Sharpen นะครับนี่คือเครื่องลับคมปัตตาเลี่ยนเป็นสูตร AS ของอาจารย์สอนนะครับ พร้อมกับผงลับคมนะครับ AS Sharpen ที่มีขายตามห้าง Lazada นะครับ วันนี้อาจารย์สอคลิปที่ 32 นะครับ จะมาลับคมนะครับเอาตัวนี้แล้วกันนะครับเป็นลูกผสมนะครับระหว่าง เครื่องจากประเทศจีนของราคาไม่แพงนะครับของราคาไม่แพงแต่ว่าฟันนะครับ ฟันนี่นะครับเป็นลูกผสมครับ ลูกค้าเอามาผสมกันแล้วก็มันไม่คมก็เลยเอามาลับคมนะครับไม่ทราบว่านะครับ วันนี้นะครับลูกค้าจะเอาวันพรุ่งนี้นะครับ ผมก็จะลองให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับก่อนที่จะลับคมแต่ละครั้งผมจะลองให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมจะเปิดเครื่องแล้วครับนะครับ ลองได้นะครับลองได้ โอเคนะครับ จะลองได้แล้วนะครับ ซูมมาใกล้ๆเลยนะครับ ลักษณะนี้ไม่คมนะครับถ้าเป็นแบบนี้แปลว่าไม่คมนะครับ ลองทางซ้ายก่อนนะครับ ทางซ้ายสองเส้นนะครับ สองเส้นไม่คมนะครับ คมอยู่แต่ว่าคมไม่มากเอาตรงกลางครับตรงกลาง ตรงกลางจะประมาณ 50% ตรงขวาครับ เนี่ยคือไม่คมนะครับคมยากๆนะครับไม่หวานนะครับ ทีนี้อาจารย์สอก็จะลับคมให้มันหวานๆนะครับ เนี่ยลักษณะนี้ นะครับสองเส้นยังตัดยากเลยครับอย่าว่าอะไรจะสามเส้นนะครับตัดไม่ขาดเลย นะครับ ทีนี้ผมจะลับคม นะครับ การลับคมไม่ยากนะครับมีเครื่องลับคมนะครับ ผงเอชาเพนนะครับ แล้วก็มีด้ายมีตัวจับฟันปัตตาเลี่ยนนะครับตัวนี้นะครับตัวจับฟันปัตตาเลี่ยนนะครับ หรือว่าตัวนี้นะครับ จะคลายออกมาแล้วนะครับคลายออกมาแล้วอาจารย์สอนคลายออกมา วันนี้ลูกค้ามีน้อยนะครับสำหรับช่างตัดผมทุกท่านนะครับท่านไหนที่ต้องการหารายได้เสริมนะครับไม่ว่าจะเป็น ตั้งไว้หน้าร้านหรือว่าหลังร้านนะครับที่หลังบ้านก็ได้นะครับเป็นการหารายได้พิเศษเข้ามาอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นการลับคม กรรไกร ไกรตัดหนังกรรไกรตัดผ้ากรรไกรตัดผมหรือว่าปัตตาเลี่ยนอาจารย์สอแนะนำได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะครับเอาผมถอดออกมาแล้วผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเครื่องเอาไว้ด้านหลังนะครับ วางไว้ตรงนี้เลยครับนี่วางสองฝั่งนะครับ ก่อนจะลับคมแต่ละครั้งอย่าลืมนะครับผงเอชาเพนนะครับตัวนี้นะครับ โรยไปเลยนะครับโรยไปนะครับทำความสะอาดแล้วนะครับโรยไป โรยไปให้เกาะกันเลยนะครับ ผมจะโรยให้เต็มๆเลยนะครับ แล้วก็จะใช้แปรงนะครับทองเหลืองเนี่ยแหละกวาดให้ มันเข้าที่เข้าทางให้มันเสมอกัน ให้มันเต็มหน้าจานนะครับ โอเคได้แล้ว โอเคแล้วนะครับสำคัญมากเลยนะครับการใส่ผงลับคมเนี่ย สำคัญมากเลยทีเดียวนะครับ ผมจะลับคมแล้วนะครับ ผมจะเปิดเครื่องแล้วครับ เปิดเครื่องครับเครื่องจะหมุนไปแบบนี้นะครับ เครื่องเอชาบินของอาจารย์สอครับ ลุยนะครับจับท่านี้นะครับ ท่านี้ท่าเดียวนะครับของอาจารย์สอ นะครับ ท่านี้ท่าเดียวครับ ถ้าหากจับท่านี้นี่จะ จับท่านี้มันจะคมด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ถ้าเราจับท่านี้นะครับ เราต้องการให้ตรงกลาง คมมาอีกนะครับวิธีแก้ปัญหานั่นก็คือมาด้านนี้ต้องการให้ตรงกลางคมมากๆนะครับ มาอีกนิดเดียวนะครับแค่นี้แหละนะครับเทคนิคนะครับ เทคนิคอาจารย์สอนไม่มีอะไรมากครับ โอเคนะครับได้แล้วครับ รู้สึกว่ามือด้านนี้จะหนักนะครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ พยายามเน้นตรงนี้ให้หนักๆหน่อย โอเคนะครับ ใกล้เคียงแล้วนะครับผมจะ ลุยด้านนี้ โอเคครับได้แล้วครับ ได้แล้วนะครับด้านซ้ายด้านขวาทีนี้จะมาเอาตัวนี้นะครับ วิธีใส่ยก ตัวนี้นะครับ แบบเดียวกันนะครับ เราขออนุญาตเอา ตัวเล็กนะครับจะเบากว่านะครับ ตัวนี้ส่วนหนักนะครับ นะครับจับแบบนี้ครับจับท่านี้ท่าเดียวนะครับสูตรอาจารย์สอนไม่มีหลายท่านะครับ ยกเว้นเราต้องการให้ตรงกลางมันคมมากๆเราก็ปัดไปจุดศูนย์กลางนิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะนะครับนิดเดียวนะครับ1 2 3 4 5พอนะครับประมาณนี้เดียวนะครับ โอเคนะครับน่าจะได้แล้วนะครับ เอาละครับผมจะปัดแล้วครับ ผมจะปัดแล้วนะครับ ที่ปัดก่อน ถ้าว่าที่ปัด เอาหาที่ปัดไม่เจอปิดเครื่องครับ หาผ้าก็ได้ครับ เจอแล้วครับที่ปัดโอ้ย ปัดออกนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะประกอบแล้วครับ ง่ายๆนะครับ ที่มีผ้ารองไม่ใช่อะไรครับเพราะว่า ไม่ใช่ว่าอยากลองให้เท่นะครับที่รองไว้ก็เพราะว่า ปัตตาเลี่ยนกับฟันนี่มาคนละคณะครับมาเจอกันนะครับ เขาก็เลยต้องการให้มันลงตัวกันนะครับ เราจะดูหลังรับคมนะครับจะดีแบบไหนนะครับจะคมหรือไม่นะครับ จะดูตรงนี้นะครับ ก่อนรับคมดูไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูหลังรับคมนะครับ เป็นฟันเพชรเป็นฟัน ธรรมดาครับแต่ว่าเป็นลูกผสมนะครับมาคนละที่มาปรับจูนให้เข้ากันนะครับ จะเรียนตัวนี้นะครับของราคาไม่แพงนะครับ ผมไม่มั่นใจสายตาเพราะว่ามันค่ำแล้วครับ พอดีมีลูกค้ามาก็เลยทำโชว์ให้ดู นะครับ พร้อมแล้วครับ โอเคหยอดน้ำมันนิดนึงครับ โอเคทีนี้ผมก็จะเอาด้ายมาลองแล้วนะครับ ได้ผมไว้ตรงนี้นะครับ ผมจะลองสองเส้นก่อนนะครับตรงกลาง โอเคนะครับตรงกลางนะครับ ดูครับตรงกลาง ใกล้ไม่ได้ครับกระดอนเลยนะครับ ดูตรงขอบครับขอบซ้ายโอเคนะครับดูขอบขวาครับขอบขวาครับ เพราะว่าตอนนี้เครื่องยังไม่ smooth กันนะครับทีนี้ถ้าเครื่อง smooth กันเปิดไว้สักประมาณ1 นาทีจะ smooth ทีนี้เขาเรียกว่าคมขั้นเทพนะครับ อย่าว่าแต่สองเส้นครับ ครับสามเส้นสี่เส้นห้าเส้นหกเส้นเจ็ดเส้นแปดเส้นเก้าเส้น10เส้นโอเคเลยนะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ ดูครับ10เส้นนะครับเขาจะกวดเรียบเลยนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ ห้า หกเจ็ดแปดแปดเก้า10 11 12 13 14 15 15เส้นก็ได้แล้วครับ ดูครับ ครั้งเดียวเลยนะครับ นะครับ นี่คือความสามารถของเจ้าเอชาเพนนะครับ เก็บไว้นะครับสำหรับร้านตัดผมร้านไหนที่ยังไม่มีเครื่องนะครับ เก็บไว้หลังร้านเป็นรายได้เสริมได้นะครับ กับเอชาเพนกับผงลับคมเอชาเพนนะครับกับอาจารย์ส 0943285950 สอบถามได้เลยนะครับ 0943285950 ขอบคุณครับ